ผมก็ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการรวมตัวเป็นไม่ใช่คอนเสิร์ตแต่เป็นแบบการรวมตัวสัมมนาครับผมพูดปบ่าพูดคุยแบบสไตล์กันเองใช่แลบวุ่นหน่อยแบบปกุญแต่แอร์เย็นมากเออจะพันห้าร้อยคนใช่ไหมวันนี้ที่พีดพันห้าสิบเจ็ดพันห้าสิบเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดคนมีมีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขไหมฮะหรือไม่เกี่ยวซื้อได้นะครับเฮ้จ้า ไม่มีไม่มีอ๋อแต่แงก็คือเป็นฟรีด้วยถูกไหมใช่ครับผมมามาจอยกันครับผมเพราะว่าทีนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตก็มาจัดสัมมนาแทนมาจัดในตพิเศษในับบพิเศษใช่เพราะว่าปกติไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้จัดตรงวนเกิดนะครับท่านี้ก็จัดตรงัเกของตัวเองด้วยก็มาดยู่ด้วยกันร่วมโมเมนต์พิเศษด้วยกันจะเป็นความทรงจารใ่ขวบใช่ไหมฮะให้ม่ขวบฮะ ป็นยังสามสิบปีของเรารู้สึกแตกต่างว่าถ้า30กับส1็รู้สึกแบบแตกต่างนะเพราะมันมันเริ่มนับเลขไปแล้วครับผมแต่สุดท้ายก็อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับยังรู้สึกเด็กอยู่นะ <c oughs> ยังยังมีความเด็กอยู่ครับผมแต่ก็รู้สึกว่าเออก็ต้องมีมีอะไรที่แบบ,บมั่นคงในชีวิตแล้วในการเลี้ยงตัวเราเองหรือว่าครอบครัวให้มากขึ้น ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ครับผมรู้อแล้วรู้อยู่แล้วคุยกับหนูเมื่อวานว่าหนูหนูมาแน่นอนคิดว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่จะมาช่วงไหนหนูก็สารภาพว่าจะมาช่วงไหนหนูก็จะบอกใช่แต่ก็ไม่บอกครับผมก็เลยมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีพิกหนุ่มที่แนใจท่าทางสังเกตนิวก้อยนิวก้อยก็กระเดินกันนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วก็ตอนทีมงานใส่มีทีมงานใส่แล้วทีมงานก็ทำยิวกระเดิดดูเออมันก็กระเดิ่กันเพราะว่า เพราะว่าเสื้อผ้ามันปราตูมันแบบกระเดิดอะไรเงี้ยแต่คิดในใจว่ามันต้องมาช่วงสซไพร์มันเกิดแน่ก็เลยมาจริงแต่ไม่คิดว่าจะใส่ใส่ชุดพิกหนุ่มมาใส่ชุดหมามาที่จริงคือเขาก็ตั้งใจจะมายซอไพเราแต่ก็ปิดไม่อยู่ปิดไม่อยู่หรอจำอะไรไม่ได้พี่ดินเราทักแต่แรกหรือว่าเป็นเนี่ยตอนแรกจำไม่ได้แต่ถ้าผมมาช่วงเกิดอะไรก็เป็นหนูแน่นอนถ้าเป็นคนอื่นก็เฟลนะแล้วก็แอบสังเกตเปิดซิปผงหลัเอ้าวใส่เสื้อซูเปอร์ซันของเฮียนี่ เห็นเขาไปดมกลิ่นด้วยะตอนแรกดมก็ได้กลิ่นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมจริน่าจะเป็นน้ำหอมที่เขาชิมชิมมาอ๋อเอออะวันนี้่อกีกันแต่เรามีน้องเพลงเล่นเกมีอะไรอีอันนี้คือไอจันดาทุกอย่างเราคิดเองอย่างไงพี่ชีคจริงก็อยากให้ชิลๆครับผมแล้วก็อยากเล่าเรื่องในในภาพที่เราอยากเล่าไม่รู้ว่าเรารล้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็พูดไปตามความรู้สึกฟิลไปนะครับผมแล้วก็มีเล่นเกมแล้วก็โพสต์อิทที่แฟนคลับครับผมก็เอามา ก็ต่อกันครับแล้วตอนนั้นก็คุยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยเลยไปเรื่อยๆเอออะแล้ไปกินมีมีอะไรให้นอกจากเป็นเค้กนะคะที่ติมายใ้เเป็นเค้กยังยังรออยู่ฮะยังรออยู่ยังไม่ได้เลยฮะหรอกก็มีแต่แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรมีสีนี้ก็บอกหนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆหรอกเก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะว่าหนูกำลัเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่อยู่ด้วยกัน อยู่กับพ่อแม่้อเก็บบ้านอยู่ด้วยกันเหรอหนูต้องซื้อหลันอันนี้คือแบบเพราะว่าเราไม่ต้องบอกน้องไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรือยังไงหรือบอกแล้วบอกแล้วแต่หนูน่าจะซื้อมาให้นะครับพี่บอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆอยากได้บ้านอยากได้รถอยู่เลยครับผมไม่อยากคิดไหมครับว่าจะป็นอะไรอะไรไม่ไม่รู้เลยอ่ะหนูก็คงคิดหนักเหมือนกันว่าจะซื้ออะไรเฮียนี่ก็แอบรูหนกันถ้าซื้อให้จะเป็นอะไรหรือว่าไม่ซื้อพี่ มีมีกระซิบบอกน้องไหมเคยปิดน้องอยาวนี้คราวนี้ไม่เลยฮะคราวนี้ไม่ได้พูดอะไรหรือว่าอยากได้อะไรแต่ปกติเนาะมันจะให้อะไรปีเอ้ยแล้วแต่หนูเลยครับผมเราจะหนูเลยจริงถ้าอยากได้มันไม่ทันแล้วพูดตอนนี้ไม่น่าจะพูดหรอกน่าจะซื้อไปแล้วเนาะไม่รู้เหมกันครับแต่เขายังไม่ได้ให้เราใช่ไหมใช่จริงเขาคุยพรอคนแรกเลยไหมควยพรคนแรกผมอะคือเพื่อนสนิทผมเออชินใจ มึงโทรมาสายแรกทำไมเนี่ยเอแล้วก็ต่อไปก็หนูครับหนูโทรมาเออแล้วเขาเขาได้ความอะไรอระยักหนูหนูหนูบว่าอย่างที่บอกทีแล้วหนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะไปพันไปพรอะไรก็มาชวนคุยแต่ผมมาชวนคุยมากกว่าชวนคุยมากกว่าแล้วก็บอกเออรักเนี่ยนะตามสไตล์หนูแค่นี้ไมีความสุขแล้วแค่นี้ก็จริงจริงเห็นหนูแฮปปี้หนูก็แฮปปี้แล้วครับผมโปรเจกต์โปรเจกต์สี่ข้างหน้าเมื่อกี้ ยังไม่ได้ขับเร้นรูนใช่ไหมยังเลยครับผมคร่าวๆเขาบอกว่าประมาณสี่ล้านมึงถึงที่ร้้านเ่ะถ้าสี่ล้านคือมากกว่าซีมิโชฮะเออไม่ถึงถึงนะเขาบอกใครบอกฮะแต่ข่าวไปนับมาแล้วค่ะน้อยไปไหมไม่น้ยไปหรอ้ไปนับมาแล้วนับยังไงฮะนับห้าสิบเหรอที่ไปนั่งนับแล้วเมื่อกี้มันแบบเป็นชีมตรวจละอ๋อหยิบมาแล้วอ๋อหยิบได้เลยครับอ่ะพูดแล้วนะเนี่จริงผมบอกทุกคนอย่าหยิบไปเลยฮะ ไม่โปรติกคือแฟนคลับเขาจัดให้มีแล้วถูกไหมในในช่วงวันเกิดมีครับมีถ่ายอะไอยู่างเงี้ยแล้วโปรติกมีหลายบ้านมีอินเตอร์แฟนด้วยพี่ซีเมเนจยังไงอ่ะเวลาแบบแฟนคลับเขาแบบทำโปรเจกต์ให้เราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ยเมเนจหมายถึงแบบเราทำอะไรยังไงบ้างอะไรอเงี้ยอ๋อจริงๆกว่าจะแกะเสร็จทุกอย่างก็นานแต่ก็ให้ให้ทีมงานช่วยแกะแล้วก็ทำบ้านช่วยแกะครับใช่ถามว่าเมเนจยังไงก็เก็บไว้เข้าธนาคาร บ้างถ้ามีโอกาสก็เอาไปร่วมทําบุญครับผมใช่เพราะว่าของแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็บอกแฟนคลับว่าขอนะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปบริจาไงไงคอย่างเง<ม>ี้ยครับผมเราก็ขออนุญาตไปบริจาคได้ไหมอะไรอ้ก็มีการแบบแปลงเงินไปมอบที่อื่นด้วยนี่ครับครั้งนี้ก็คิดอยากอยากจะทําบุญแบบบริจาคเหมือนกันครับผมปกติชอบทำบุญแนวไหนคจริงโอ้ยจริงๆทุกแนวแต่จริงๆผมอยากไปที่อันซีนที่คนเข้าไม่ถึงนแล้วก็ไปแบบว่าบริจาคตรงนั้นมากกว่า เพราะมันมีอีกหลายที่แหละแต่เราต้องขับรถไปแบบดูอะไรเงี้ยไปถานอะไรเงี้ยมันอยากไปที่ที่แบบว่าการช่วยเหลือยังไม่ถึงอะไรเงี้ยหรอแลเราก็จะไป็นตัวคุยที่เองไงล่ะครับมันก็น่าสนใจนะมันจะอยากไปอยากไปมานานแล้วครับผมที่เคยบอกไปเออมีนิดนึงเลยครับแต่ตอนนี้เหมือนส่วนใหญ่แบบอาอย่างแฟนคลับคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออยินดีช่วยไหมก็ยินดีเพราะเขาเหมือนรีเสิร์ชเองเขาเขาแฟนคลับเอาตัวเขาเองไปรีเสิร์ชมาแล้วก็ช่วยบริจาคอะไรก็มี ทำอะไรแปกทำได้ครสปีทโปรตจกต่างๆสเอปีครับผมก็จริงๆอยากไปเก็บทุกโปเจกเลยครับผมซึ่งปีนี้เห็นแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นจอยวีดีนะครับผมทำบุญมีสะพานด้วยสร้างสะพานแล้วก็แกลเลอรี่ใหญ่มากแล้วก็ทำอะไรสิ่งที่แบบรู้สึกมันยิ่งใหญ่เนทุกปีก็ขอบคุณมากเก่งใจมากๆเหมือนกันครับผมยังไงก็สิ่งที่เขาทำให้ก็คงเป็นความรักที่อยากจะมอบให้ครับผมก็ยินดีรับมากๆครับผมก็ ขอบคุณที่ทุทกคนทำโปรเจกต์ให้นะครับผมไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็รับผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกันไปน,นานๆเลยครับโอ้ภกิจที่ที่สิบพภาสะพานสะพานที่คุณสร้างใหม่อันนี้ผมเขาไม่ได้ใช้แต่เห็นนะเห็นเขาลงแต่เป็นต่างประเทศครับอ๋อใช่ผมเห็นเขาจริงเหรอแต่ไม่ได้อันดีฮะแต่แบบเขาบอกว่าร่วมทาบุญสร้างสะพานอ๋อแต่เขาตั้งชื่อสะพานเป็นชื่อเราเหราือไงเหมือนน่าจะเป็น เป็นป้ายบิบอร์ดแล้วเป็นชื่อถ้าเขียนชื่อเตนก็เขินอยู่นะเออก็ได้เห็นประชาส์ผ่านมาแล้วว่าเห็นหลายโปรเ็กต์เลยครับผมแต่ไม่ได้มีเวลาได้ไปเลยติดตามดูทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับผมแฮปปี้วันเดย์ค่ะแฮปปี้วันเดย์ครับ